สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยแล้วก็ คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าคนที่คุณได้ถึงถามถึงตอนนี้เนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณนะคะคิดยังไงกับคุณหรือว่ามีความรู้สึก อะไรเกี่ยวกับคุณในตอนนี้นะคะ มีตัวเลขให้เลือกนะคะ 4 ตัวเลขด้วยกันนะคะ คนที่อยากเลือกกองที่ 1 ตัวเลข จะถูกกำหนดไว้ด้านล่าง กองที่ 2 ก็จะกำหนดไว้ด้านล่าง กองที่ 3 ก็จะกำหนดไว้ด้านล่าง แล้วก็กองที่ 4 ด้วยเช่นกันนะคะ ลองเลือกเลขที่รู้สึกว่า เราชอบ หรือจริงๆ แค่อยากให้เห็นตัวเลขปุ๊บ เรารู้สึกว่าอยากเลือกเลขไหนให้เลือกเลขนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูนะคะด้านล่างนะ ใต้ description box นี้นะคะ โอเค เริ่มเลยกับเพื่อนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กองที่ 1 เคนขออนุญาต ดูหน่อยว่าตัวคุณหรือว่าเขา มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์อะไรนะคะ คนที่เลือกกองที่ 1 ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีนกรกฎพิจิก คุณหรือเขานะ มีนกรกฎพิจิก นะคะ คำใบ้นิดนึง ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่มีชื่อเรียก และมีการคุยคุยดูดูกันอยู่ ไม่มีการเปิดเผยว่าคุยคุยดูดูกันอยู่ แล้ว อยู่ดีๆเขาก็บางคนนะเขาไปชัดเจนกับอีกคนนึง ทั้งที่ตัวคุณนะชัดเจนกับเขาว่าคุณรักเขาชอบเขาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคำใบ้สั้นๆนะ ไม่จำเป็นต้องตรงก็ได้นะคะสำหรับคำใบ้เนาะ ขอแค่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ก็พอ คนคนนี้คิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ เอาจริงๆนะลึกๆเขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกไงกับเขา เขาไม่แน่ใจว่าคุณน่ะ ยังชอบเขาอยู่หรือเปล่า หรือว่ารู้สึก ชอบเขาแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเขายังอยากที่จะไปต่อคุณ ยังอยากที่จะพูดคุยด้วย ยังอยากที่จะ ทักมาหา ยังไม่อยากให้หายไปไหน นะคะ ถามว่าในอนาคตอ่ะ เขามีโอกาสที่จะเหมือนกับพัฒนาคุณเป็นตัวจริงไหม หรือทำอะไรที่มัน fulfill your heart อะทำให้คุณรู้สึกดีอะไรเงี้ย เขาจะทำแบบไหม ทำแบบนั้นไหม มีโอกาสทำนะคะ ภายใน1เดือน หรือภายในประมาณ4สัปดาห์ 4 สัปดาห์นะคะ 8 ชั่วโมง 8 วัน 1 เดือน 4 สัปดาห์ ไม่เกินเดือนครึ่งประมาณนี้นะคะ เขาจะ take action อะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการชวนไปเดท นัดเจอกัน หรือพูดคุยอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณใจฟูอ่ะ แล้วก็มีโอกาสชัดเจนในอนาคตด้วยนะคะ ถามว่าแล้วถ้าตัวเขาอ่ะ เหมือน ไปเดินหน้าจีบอีกคนหรือ เล่นใหญ่แสดงออกเกี่ยวกับอีกคนนึงว่าจะเลือกคนนั้นแทนที่จะเลือกคุณอะไรเงี้ยคือสุดท้ายเขาจะกลับมาเลือกคุณหรือว่าคุยกับคุณเยอะๆอยู่ดีนะคะคุณจะยัง ถูกกักไว้และในอนาคตมีโอกาสที่จะเป็นตัวจริงตามหน้าไพ่นะถ้าเค้กแนะนำได้เค้กมองว่าคนที่เลือกกองนี้ตัวคุณควรที่จะจอยๆ go with the flow ไปเรื่อยๆเขาชวนคุยเรื่องอะไรก็อ้าวโอเคได้คุยนู่นนี่อะไรเงี้ย แต่ไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรนะคะ แล้วก็ถ้ารอการสื่อสารอยู่เดี๋ยวเขาทักมาเป็นข้อความนะตามหน้าไพ่ข้อความหรือว่าโทรมาอะไรเงี้ยนะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2กองที่2ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อยคนที่เลือกกองนี้นะคะ มิถุน กุมธนู มิถุนตุลกุมธนู เมษมังกรเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขานะคะ มีคนหนึ่งอ่ะมีความลับในโทรศัพท์ อาจจะเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์แอบซ่อนแอบ มีแอคหลุมแอบทำอะไรที่ไม่อยากให้อีกคนรู้บนโทรศัพท์เกี่ยวกับโลกออนไลน์อันนี้เป็นคำใบ้ไม่จำเป็นต้องตรงก็ได้นะคะมันอาจจะตรงกับบางคนอะไรเงี้ยโอเค คนที่เลือกกองนี้ กองที่2นะ คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขาคิดหรือว่ารู้สึกไงกับคุณตอนนี้คะ ตอนนี้เลยที่เคกำลังเปิดไพ่อยู่เขาไม่ได้คิดเรื่องคุณเลยไม่ได้เก็บเรื่องคุณมาคิดเลย เพราะว่า คุณ เล่นใหญ่คุณดราม่าคุณทำอะไรที่มัน toxic เยอะ ช่วงนี้ เพราะว่าคุณ ไม่ค่อยอยู่ใน energy ที่สดใสอะค่ะเขาเลยไม่ค่อยอยากคิดเรื่องคุณไม่อยากคุยด้วยไม่อยากสนทนาด้วยในตอนนี้ แล้วคุณพยายามมากเกินไปจนเขารู้สึกว่าคุณ give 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 คือให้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 จนเขาแบบอึดอัด ไม่อยากจะรับอีกแล้วมันล้น ไม่อยากจะรับเรื่องราวดีๆไม่อยากจะรับอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับคุณอะ ความรู้สึกแชทหรืออะไรเงี้ยเขารู้สึกว่ามันล้นมันเยอะไปไม่เอาไม่เอา no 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 ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกในตอนนี้ คุณหมดเสน่ห์ในสายตาเขาหมดเรื่องที่เขาอยากจะถามอยากจะคุยด้วยในตอนนี้ก็คือแบบ ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกในตอนนี้ที่กำลังเปิดไพ่อยู่ นะคะ โอเคขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3กองที่3เคขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาหน่อย กองที่3นะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะ พฤษภมังกร มิถุน ตุล โอเค คำใบ้นะคะ มีคนที่มีเจ้าของแล้ว ไม่คุณก็เขาในที่นี้ แล้วก็มีคนเสียใจ เพราะว่าสมมุติมีคนหนึ่งมีเจ้าของอีกคนก็เหมือนรู้ว่ามันสมหวังไม่ได้อะ ก็ได้แต่เหงาเศร้าเสียใจที่เขาไม่เลือกเราหรือว่าเขาเลือกเราไม่ได้อะไรเงี้ย นี่เป็นคำใบ้นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคำใบ้อะ คนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ย มาดูกันว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกไงคุณตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณน่ะใจแข็งแรงขึ้น คุณทำใจเรื่องเขาได้มากขึ้น และคุณ กำลังจะถอยห่างจากเขา หรือ คุณจะตัดเขาออกจากชีวิตเร็วๆนี้ แล้วเขาก็รู้สึกตัว คือเหมือนกับสัมผัสได้อะ รู้ได้ว่าคุณจะเทเขาแล้ว เพราะว่าเขาไม่สามารถชัดเจนกับคุณได้ เขาก็รู้ด้วยว่าเขา ไม่สามารถเลือกคุณจริงๆได้ เขารู้นะคะ แต่เขาจะลองสู้ ความหมายคือเขาจะสู้ เพื่อกักคุณไว้ สู้เพื่อไม่ให้คุณไป เขาจะคุยกับคุณด้วยเหตุและผลเลยว่า เขาต้องการมีคุณอยู่ในชีวิตนะ ถึงแม้จะไม่สามารถให้สถานะที่ชัดเจน หรือเปิดตัว หรือพาคุณไปเดทแบบ นั่งร้านอาหารดีๆ จับมือกันได้ อะไรเงี้ย ใช่ ประมาณนี้ เขาจะสู้แบบไม่ปล่อยคุณไปอะ ทั้งที่เขาให้อะไรคุณไม่ได้นี่แหละ ก็ยังจะอยากให้คุณอยู่ ทั้งที่ให้อะไรไม่ได้นี่แหละ คุณก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่า นั่นแหละ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ถ้าอยู่แล้วแฮปปี้ก็อยู่ อยู่แล้วไม่แฮปปี้ก็ถอยนะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองสุดท้ายกองที่4 กองที่4 เคขอดูว่าลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวคุณหรือเขาหน่อย กองที่4นะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขา คำใบ้เบาๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ส่วนใหญ่แล้วอยู่บนโลกออนไลน์ ความหมายคือคุยกันผ่านโลกออนไลน์ ไม่ได้เจอกันเลย ไม่เคยเจอเลย หรือว่าเจอกันน้อยมาก ส่วนใหญ่ก็คือจะแชทแชทแชทอย่างเดียว ไม่ค่อยได้เจอตัวจริง อาจจะอยู่ไกลหรือ ติดงานไม่ว่างไม่ว่าง whatever นะคะ นี่เป็นคำใบ้ตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ คนที่เลือกกองนี้มาดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ยเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณขี้งอนขี้น้อยใจมาก มาก บางเรื่องอ่ะเขาสัมผัสได้ตั้งแต่แบบ100 เมตรเลย หรือตั้งแต่แบบคุณกดไลค์กดสติกเกอร์มาเขารู้เลยว่าคุณจะงอน คุณจะงุนงี้งั้น อะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนขี้งอนไม่ค่อยมีเหตุผลในสายตาเขานะ แต่ เขาก็รู้สึกว่า ยิ่งนานยิ่งนานวันเข้าผ่านเวลาผ่านไป เขายิ่ง รู้สึกผูกพันกับคุณเหมือนคนสนิทเหมือนคนในครอบครัว เขาไว้ใจคุณน่ะ เขาไว้ใจคุณ แล้วคุณเป็นเหมือน safe zone ของเขา ถึงแม้ว่า ภายในเร็วๆนี้เขาจะยังไม่พัฒนาแล้วก็ไม่คิด ที่จะพัฒนาสถานะใดๆกับคุณไปมากกว่าที่เป็นอยู่ ปัจจุบันเป็นอะไรกันไม่รู้ แต่ว่าเขาจะยังไม่อยากเปลี่ยนสถานะใดๆนะคะ แล้วก็ เขาอยากให้คุณเป็น safe zone ของเขาไปแบบนี้เรื่อยๆก่อน นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณในตอนนี้ นั่นเองนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย